คุณธรรมนำความรู้ โรงเรียนบ้านหนองโค้ง ยินดีต้อนรับค่ะ โรงเรียนบ้านหนองโค้ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2481 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 โรงเรียนบ้านหนองโค้ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 452 คน มีจำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น 20 ห้องเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 32 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายชูศักดิ์ทองนาค โรงเรียนบ้านหนองโค้ง มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม นำวิถี โรงเรียนดี ประจำตำบล โดยมีพันธกิจคือ 1. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น 2. ส่งเสริมและสร้างความเป็นเอกลักษณ์ไทย 3. ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด 4. ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ 5. เสริมสร้างวินัยในตัวผู้เรียนอย่างเป็นระบบ รวมทั้งเป้าประสงค์ซึ่งได้แก่ การสร้างเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม รู้ทันเทคโนโลยี ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองโค้ง มีการบริหารและจัดการศึกษา พัฒนา ปรับปรุงโรงเรียนให้ได้มาตรฐาน ด้านอาคารสถานที่ ให้มีความสะดวก สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย และยังมีแหล่งเรียนรู้ที่เน้นให้นักเรียนได้สัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงในด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาส่งเสริมความรู้ ความสามารถและความเข้าใจของนักเรียน อาทิเช่น ห้องสมุดมีชีวิต ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการดนตรี นาฏศิลป์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ และแสดงความสามารถเหล่านั้นสู่ชุมชน เช่น วงโยธวาทิต วงดนตรีพื้นเมือง วงดนตรีสากล การแสดงนาฏศิลป์และกรีฑาเป็นต้น ในการนี้โรงเรียนบ้านหนองโค้งได้รับความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการอำนวยการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้มีการพัฒนาทางด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อ ทำให้มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา จากการทุ่มเทแรงกาย แรงใจของคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน ด้วยความตั้งใจ ด้วยความรัก ความผูกพัน ส่งผลให้ชาวน้ำเงินเหลือง โรงเรียนบ้านหนองโค้ง จึงเป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับ มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผู้เรียนที่มีคุณภาพสู่ชุมชนตลอดไป